ปลาตะเพียนสาน ตำนานแห่งอยุธยา หากพูดถึงเรื่องของเล่นไทยที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน หลายคนคงนึกถึงปลาตะเพียนสาน สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรืองในอดีตกาล ปลาตะเพียนเป็นปลาน้ำจืดที่คนอยุธยาให้ความเคารพ เพราะเชื่อว่าเป็นปลานำโชคค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปลาตะเพียนเปรียบเสมือนเครื่องหมายของความขยัน อดทน และการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ผู้คนจึงสานปลาตะเพียนในใบลาน เพื่อเป็นของเล่น ของตกแต่ง และของมงคลในพิธีสำคัญต่างๆ ค่ะ แต่แท้จริงแล้ว ปลาตะเพียนนั้นไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่หากยังแฝงด้วยภูมิปัญญาและความรักที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ในอยุธยา ปลาตะเพียนสานยังถูกมอบให้แก่ทารกแรกเกิด เพื่อเป็นเครื่องรางปกป้องคุ้มครองให้เด็กเติบโตอย่างมีความสุข มีทรัพย์ และมีชีวิตที่ร่มเย็นดั่งสายน้ำ วันนี้แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ปลาตะเพียนสานยังคงเป็นอีกหนึ่งจิตวิญญาณของคนอยุธยาที่ยังคงรักษารากเหง้าไว้มาจนถึงปัจจุบัน